สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับ คลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยดีวิถีไทยบวกจิตเมืองนนท์ครับสำหรับรายการมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567 นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ยกข่าวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับมีการถ่ายทอดสดทาง PPTV HD หมายเลข 36 ตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานจิตเมืองนนท์เช่นเคยนะครับเปิดหัวรายการครับด้วย 90,000 สกสุไหนยิมครับต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ให้กับฟ้าขนองเพชรบ้านบึงพิกัด 148 149 ปอนด์นะครับคู่ที่2ครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ให้กับเผด็จศึกลูกสวนออโต้อาวันในพิกัด 126 กับ 127 ปอนด์คู่ที่3ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเป็นคู่มวยแก้มือล้างตานะครับลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับพบกับเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมในพิกัด 125 ปอนด์และคู่ที่4ครับเป็นคู่ปิดท้ายรายการครับศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับพบกับประกายเพชรลูกกรมหลวงในพิกัด 105 ปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมนะครับมาดูกันที่คู่ที่1ครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับ 90,000 สกสุไหนยิมครับต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ให้กับฟ้าขนองเพชรบ้านบึงในพิกัด 148 กับ 149 ปอนด์นะครับเป็นมวยเวทใหญ่เลยนะครับมาดูมุมแดงกันก่อนครับ 90,000 สกสุไหนยิมครับ180เซนติเมตร22 ปีจากนครปฐมนะครับ 90,000 ตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยสูงยาวนะประเภทดักเสียบดักแทงครับหมัดศอกคมเป็นมวยอาวุธหนักแรงครับเข่าแหลมแทงเจ็บเลยนะครับซ้อมอยู่ที่สกสุไหนยิมนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนหนุ่มบางพีซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับชนะคะแนนเสือเพชรเกียรตินาวีที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับยกพลสสุวรรณรันที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับฟ้าขนองเพชรบ้านบึงครับหรือว่าเจ้าฟ้าขนองโตโยต้าระยองครับ175เซนติเมตรครับ18 ปีจากจังหวัดชลบุรีนะครับฟ้าขนองตัวนี้ก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยซ้ายครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกสับศอกสวนแรงนะในมีขวางหน้าดันแทงครับแรงปลายแข็งแกร่งเลยนะครับกล้าแลกกล้าบวกครับสำหรับธนาของเจ้าฟ้าขนองนะครับก็ซ้อมอยู่ที่โตโยต้าระยองนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก2เพชรแสงเตียนโกตีสวนสนุกเคตัสที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับแพ้คะแนนโจ๊กเกอร์แปะสายสีที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ล่าสุดครับแพ้น็อกยก2ให้กับปตักเอกเทพภาคินที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2566 ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าหยุดไปนานเลยนะชกไว้ล่าสุดนี่ปลายปีที่แล้วเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เข่าเจอเข่านะเป็นมวยเวทใหญ่ครับประเภทอาวุธหนักแรงกันทั้งคู่เลยนะครับโอกาสไม่ครบ5ยกสูงเลยนะครับ90,000นี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับประเภทมวยเข่าสูงยาวครับดักเสียบดักแทงหมัดสวนศอกสวนรุนแรงครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเลยนะครับวันนี้ก็ต่อน้ำหนัก1ปอนด์ให้กับรุ่นน้องครับเจ้าฟ้าขนองเพชรบ้านบึงนะครับก็เป็นมวยซ้ายครับสูงยาวนะครับเตะต่อยแรงกล้าแลกกล้าสวนนะครับขวางหน้าป้ายหน้ายัดไส้รุนแรงครับแต่ว่าข้อเสียคือหยุดไปนานหน่อยนะสำหรับทางด้านของเจ้า ฟ้าขนองนะครับคู่นี้นี่โอกาสไม่ครบ5ยกสูงเลยนะครับเป็นมวยเวทใหญ่นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ก็ยังออกชอบไปที่ 90,000 สกสุไหนยิมครับเป็นรุ่นพี่นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดูดีกว่านะครับมีรายการชกอยู่ต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอนะดูว่าสภาพร่างกายช่วงหลังนี่จะดูดีกว่านะครับทีต่อทีโดนต่อโดนครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่เนี่ยผมว่าสภาพร่างกายในช่วงหลังครับของ 90,000 เนี่ยเขาจะดีกว่านะครับหมัดศอกนี่มีลุ้นปิดเกมได้นะครับฟ้าขนองเนี่ยถือว่าหายไปนานนะครับถือว่าสภาพร่างกายนี่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับแล้วก็ฟอร์มในช่วงหลังๆนี่ก็ถือว่าโดนไม่ค่อยได้ด้วยนะครับชอบ 90,000 สกสุไหนยิมครับสดกว่านะครับดูแข็งแกร่งกว่าครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นน้องอย่างฟ้าขนองเพชรบ้านบึงไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบ 90,000 สกสุไหนยิมก่อนนะครับ คู่ที่2ของรายการครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับต่อน้ำหนัก1ปอนด์ให้กับเผด็จศึกลูกสวนออโต้อาวันในพิกัด126กับ127ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับ173เซนติเมตร18 ปีจากจังหวัดชัยภูมินะครับเพชรทวีศักดิ์ตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกคมครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับซ้อมมาที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเพชรศรีนินตอคงอินที่เวทีมวยจิตบางนนท์ครับแพ้นอกยก3พรพิทักษ์ซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยจิตบางนนท์ล่าสุดครับชนะคะแนนเผด็จศึกลูกสวนออโต้อาวันคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยจิตบางนนท์เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเผด็จศึกลูกสวนออโต้อาวันครับ173เซนติเมตร20 ปีจากกรุงเทพมหานครนะครับ เผด็จศึกตัวนี้ก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวาครับประเภทเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกคมนะในปั้มตีเหนียวแน่นครับอาวุธหนักแรงทุกลูกอ่ะนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกสวนนะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้น็อกยก2บิลาดินแสงมรกตที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับแพ้คะแนนเชิงเอกสิทธิ์กำนันจิรวัตรที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็แก้มือนะเคยชกกันมานี้น่าจะ3ครั้งนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะนะครับเป็นฐานะของเผด็จศึกนี่ชนะมา2ครั้งนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดเป็นฐานะของเพชรทวีศักดิ์ครับที่เอาชนะมาได้1ครั้งนะครับครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่4นะครับก็ฝีมือกับฝีมือนะสำหรับมวยคู่นี้ครับซ้ายกับขวานะครับเพชรทวีศักดิ์นี่เป็นมวยซ้ายนะครับในขณะที่เจ้าเผด็จศึกนี่เป็นมวยขวานะครับชกกันทุกครั้งก็สนุกคู่ขี้สูสีทุกครั้งเลยนะครับวันนี้เพชรทวีศักดิ์ต่อน้ำหนักให้1ปอนด์ด้วยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมออกชอบไปที่เพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับดูว่าช่วงหลังนี่สภาพร่างกายจะดูดีกว่านะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับประเภทซ้ายจัดจ้านนะครับเตะละพับเตะราคา ดูสภาพร่างกายช่วงหลังดูดีกว่านะครับคิดได้ทำได้นะครับชอบเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับวันนี้จะเอาชนะเผด็จศึกลูกสวนไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตก่อนนะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นคู่มวยแก้มือล้างตาครับลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับพบกับเพชรไทยแลนด์อกีเกษมในพิกัด 125 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ170เซนติเมตร22 ปีจากจังหวัดบึงกาฬนะครับลูกขวัญตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวาเป็นมวยจังหวะ2นะประเภทตั้งรับจับทางดักเตะดักถีบดักแทงครับอาวุธหลากหลายหลักเหลี่ยมไอคิวมวยดีเลยนะครับซ้อมอยู่ที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ3ฟอร์มหลังครับเสมอปานเทพวีเคเขาใหญ่ที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์ครับชนะคะแนนพายพยัคฆ์สอสมหมายที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์ล่าสุดครับพลิกแพ้คะแนนให้กับเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตเมื่อวันที่19 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นคู่ปรับเก่าครับเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมครับหรือว่าเจ้าเพชรไทยแลนด์มราชภัฏสุรินทร์ครับ169เซนติเมตรครับ22 ปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเพชรไทยแลนด์ตัวนี้ก็ครบเครื่องอ่ะนะครับเป็นมวยขวานะประเภทเตะขวาต่อยขวาในก็มีล็อกลัดมัดตีสู้ครับประเภทนอกได้ในดีนะครับเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทแข็งแกร่งนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าเพชรไทยแลนด์นะครับซ้อมอยู่ที่มราชภัฏสุรินทร์นะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับแพ้คะแนนบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทที่รังสิตล่าสุดครับชนะคะแนนลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยนาชาติรังสิตเมื่อวันที่19 เมษายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็แก้มือนะวันนั้นนี่ชกกันที่เวทีมวยรังสิตครับ4ยกนี้เป็นทางด้านของลูกขวัญนะที่เป็นต่อนะครับแล้วก็พอมายก5นะครับก็เป็นทางด้านของเจ้าเพชรไทยแลนด์นี้เร่งแซงพลิกเอาชนะมาได้นะครับกรรมการชูมือให้เพชรไทยแลนด์ชนะนี่เซียนมวยนี่เดินออกจากสนามทันทีนะก็ถือว่าเป็นคู่มวยดราม่าอีกหนึ่งคู่เลยนะครับวันนี้ก็ข้องใจนะมาแก้มือกันใหม่ที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์ครับที่บ้านของเจ้าลูกขวัญบ้างนะครับลูกขวัญนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับสูงยาวครบเครื่องครับตั้งรับจับทางนะครับในขณะที่เพชรไทยแลนด์นี่ก็ประเภทเดินได้ฝีมือได้อะนะครับก็ถือว่าคู่ขี้สูสีนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็จะชกกันในพิกัด125 ปอนด์เท่ากันครับเป็นคู่มวยแก้มือหลังตานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่ลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับดูว่าไฟล่าสุดที่ชกกันเนี่ยต้นๆนี่ไปก่อนนะครับดูว่าวันนี้น่าจะแก้เกมมาดีนะครับเตะพับเตะคาดักเสียบดักแทงนะครับในก็มีขวางแทงสู้นะครับวันนี้ชกในบ้านในถิ่นของตนเองนะครับ ชกที่นี่นี่ไม่มีเสียเปรียบใครแน่นอนนะสำหรับฐานะของลูกขวัญนะครับชอบลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับวันนี้จะเอาชนะเพชรไทยแลนด์ออกกีเกษมแก้มือหลังตาได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวก่อนนะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่ปิดท้ายรายการครับศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับพบกับประกายเพชรลูกกรมหลวงในพิกัด105 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ163เซนติเมตร19 ปีจากจังหวัดลพบุรีนะครับศิลปะไทยตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเป็นมวยฝีมือครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกคมครับจังหวะฝีมือดีเลยนะครับซ้อมอยู่ที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนยอดขุนตาลหมูปิ้งอร่อยจุงเบยที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับแพ้คะแนนบิ๊กบูมเสียต้อมก่อลานที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับรุ่ง 3B กออดิศักดิ์ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับประกายเพชรลูกกรมหลวงครับ160เซนติเมตรนักชกวัย 14 ปีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับประกายเพชรตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าดุดันนะประเภทเปิดเกมคว้าคอล็อกคอปั้มตี วงในเหนียวแน่นครับหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับซ้อมอยู่ที่ลูกกรมหลวงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสามฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก2ศรีธนนชัยศักดิ์ชัยโชติที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับชนะคะแนนกิจเพชรเดชสอนรักที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับเพชรศรีนินไทเกอร์มวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่2กันยายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ฝีมือกับเข่านะศิลปะไทยนี่เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะ2นะสูงยาวครับตั้งรับจับทางอาวุธหลากหลายนะครับถือว่าเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเลยนะครับแล้วก็เป็นรุ่นพี่ด้วยนะในวัย19ปีนะครับในขณะที่ประกายเพชรนี่ก็ประเภทมวยเข่าดุดันครับเชิงไม่สนชนลูกเดียวอะนะครับมีลูกเติมมีลูกขยันดีนะครับก็ข้ามศึกข้ามสายมาจากกลุ่มพลังใหม่นะครับวัดกันที่นอกกับในเลยนะสำหรับมวยคู่นี้ครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายนะครับก็จะชกกันในพิกัด105ปอนด์เท่ากันนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นในผมออกชอบไปที่ศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับจังหวะฝีมือได้เปรียบนะเตะซ้ายต่อยซ้ายในก็มีขวางแทงสู้นะครับชกกลางวันอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอครับเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นอ่ะ ดูว่าเสียงเชียร์บรรยากาศในเวทีนี่จะดูดีกว่านะครับชอบศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับวันนี้จะเอาชนะประกายเพชรลูกกรมหลวงไปได้นะครับสำหรับคู่ปิดท้ายรายการครับเบื้องต้นออกชอบศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวก่อนนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการนี้ออกชอบไปที่ลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับเคยพลิกแพ้มานะครับวันนั้นนี่ถือว่าชกได้ดีมากนะครับตั้งรับจับทางนะครับวันนี้แก้มือกันใหม่มาชกที่บ้านของตนเองดูว่าบรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีไม่เป็นรองวันนี้ดูว่าแก้มือได้แน่นอนนะครับก็ชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่ลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับจะเอาชนะเพชรเลนอกิเกษมแก้มือหลังตาได้นะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยดีวิถีไทยบวกจิตมังนนท์นะครับประจำวันอาทิตย์ที่19พฤษภาคม2567จากเวทีมวยจิตมังนนท์ยกข่าวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับถ่ายทอดสดครับทาง PPTV HD หมายเลข36นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง15นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานจิตมังนนท์เช่นเคยนะครับวันชกจริงครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงครับผิดพลาดประการใดในนี้นะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ